ลองหลับตานึกภาพชีวิตของคุณที่กำลังวิ่งอยู่บนวงล้อหนูถีบจักร คุณวิ่งอย่างไม่หยุดพักในทุกๆเช้าวันจันทร์ เพื่อไล่ตามตัวเลขในบัญชีธนาคารที่ไม่เคยเพิ่มขึ้นอย่างที่ใจหวัง คุณทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆ แต่ความรู้สึกเหนื่อยล้า ความกังวล และความไม่มั่นคงในอนาคต กลับไม่เคยลดลงเลย มันคือกับดักทางการเงินที่คนจำนวนมหาศาลต้องเผชิญอยู่ทุกวัน แต่ถ้าผมจะบอกคุณว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง และอิสรภาพที่คุณตามหานั้น ไม่ได้เกิดจากความโชคดีหรือแผนการรวยเร็วที่ซับซ้อน แต่เกิดจากภูมิปัญญาที่เรียบง่าย ที่ถูกค้นพบมาแล้วนับพันปี และมันอยู่ในมือของคุณแล้วล่ะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปสู่ดินแดนแห่งอารยธรรมที่รุ่งเรืองที่สุดในประวัติศาสตร์ นั่นคือ กรุงบาบิโลน เมืองที่เต็มไปด้วยทองคำและสมบัติมากมาย เพื่อค้นพบความลับที่ถูกจารึกไว้ในหนังสือที่ชื่อว่า The Richest Man in Babylon หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่เรื่องราวเกี่ยวกับโชคชะตา แต่เป็นเรื่องราวของอาขัด ชายธรรมดาคนหนึ่งที่ไต่เต้าจากอาลักษณ์ผู้ยากจน สู่การเป็นชายที่ร่ำรวยที่สุดในอาณาจักร เขาไม่ได้มีสูตรลับมหัศจรรย์ ไม่ได้เจอขุมทรัพย์ที่ไหน แต่เขาค้นพบหลักการที่เรียบง่าย แต่ทรงพลัง เหมือนกับกฎแห่งแรงโน้มถ่วง คือมันเป็นจริงเสมอ ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตาม อาขัดได้ถ่ายทอดภูมิปัญญาเหนือกาลเวลานี้ในรูปแบบของ 7 วิธีรักษาถุงเงินให้พอกพูน และนี่คือแก่นสำคัญของมันครับ 1. ปลุกพลังของถุงเงินของคุณให้ตื่นขึ้น นี่คือการกระทำที่กล้าหาญที่สุดที่คุณจะทำเพื่ออนาคตของตัวเอง อาขัดสอนว่าส่วนหนึ่งของเงินทั้งหมดที่คุณหามาได้ เป็นของคุณที่จะเก็บไว้ ลองหลับตานึกภาพตามนะครับ เราทำงานหนักแทบตายเพื่อเงินเดือน แต่พอได้มาเรากลับรีบเอาไปจ่ายให้คนอื่นหมด เหมือนเราเป็นแค่ท่อส่งน้ำ ค่าเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอาหาร จ่ายให้ทุกคน ยกเว้นตัวเราเอง วันนี้ผมขอท้าให้คุณเปลี่ยนเกม ให้คุณจ่ายเงินให้ตัวเองเป็นคนแรก การเงินอย่างน้อย 10% ของรายได้ ไว้ให้ตัวเองทันทีที่ได้รับ มันคือการประกาศให้จักรวาลรู้ว่า คุณคู่ควรกับความมั่งคั่ง มันคือการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความมั่งคั่ง ลงบนผืนดินของคุณเอง ยิ่งคุณปลูกมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งหยั่งราก และเติบโตเป็นต้นไม้ที่แข็งแกร่งในภายหน้า และในยุคนี้คุณแค่ตั้งค่าการโอนเงินอัตโนมัติ นั่นแหละคือการเริ่มต้นที่ทรงพลังที่สุด 2. ผูกมัดปีศาจแห่งรายจ่าย อาขัดเตือนว่าสิ่งที่แต่ละคนเรียกว่าค่าใช้จ่ายที่จำเป็น จะเพิ่มขึ้นเท่ากับรายได้เสมอ นี่คือกฎเหล็กครับ ยิ่งเรามีรายได้มากเท่าไหร่ รายจ่ายที่ไม่จำเป็นก็มักจะแฝงตัวเข้ามาในชีวิตของเรามากขึ้นเท่านั้น เรามักจะถูกหลอกให้เชื่อว่าก็มันจำเป็นนี่ ดังนั้นเคล็ดลับที่ 2 คือการกุมบังเหียนรายจ่ายของคุณให้มั่น และใช้ความกล้าหาญที่จะแยกให้ได้ว่าอะไรคือความจำเป็นที่แท้จริง และอะไรคือความต้องการที่ไม่จำเป็น งบประมาณไม่ใช่กรงกลำแข็ง แต่มันคือแผนที่ที่จะนำทางคุณไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า มันคือการบอกให้คุณรู้ว่า เงินทุกบาทที่ฉันใช้ไป มีเหตุผลที่ชัดเจน 3. ปล่อยทาสทองคำของคุณให้เป็นอิสระ เมื่อคุณกันเงินส่วนหนึ่งไว้แล้ว อย่าปล่อยให้มันนอนนิ่ง ๆ ในกระเป๋า อาขาดบอกว่าต้องทำให้ทองของคุณทำงาน เปรียบเหมือนการสร้างกองทัพทาสทองคำที่ทำงานให้คุณตลอด 24 ชั่วโมง และลูกหลานของพวกมันก็ทำงานด้วย นี่คือแก่นของดอกเบี้ยทบต้นครับ เงินที่คุณนำไปลงทุนจะสร้างผลตอบแทน และผลตอบแทนนั้นก็จะถูกนำไปลงทุนต่อยอด สร้างเงินเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณเมื่อเวลาผ่านไป ยิ่งคุณเริ่มเร็วเท่าไหร่ ทาสทองคำของคุณก็จะยิ่งเพิ่มจำนวนอย่างน่าอัศจรรย์และทรงพลังยิ่งขึ้นเท่านั้น 4. ปกป้องสมบัติของคุณจากผู้หลอกลวง อาขัดเตือนว่าอย่าหลงไปกับความปรารถนาที่จะรวยเร็ว และอย่าเอาเงินไปลงทุนในสิ่งที่คุณไม่เข้าใจ เขาเล่าประสบการณ์ที่เจ็บปวดที่เอาเงินไปให้ช่างทำอิฐลงทุนในอัญมณี แต่ช่างทำอิฐที่ไหนจะเข้าใจเรื่องอัญมณี กฎข้อนี้ง่ายมากครับ อย่าลงทุนในสิ่งที่คุณไม่เข้าใจ และจงหาที่ปรึกษาที่คู่ควร ที่มีประวัติผลงานที่น่าเชื่อถือ เพราะมันคุ้มค่ากว่าการเสียเงินทั้งหมดไป เพราะความโลภ 5. สร้างราชวังส่วนตัวของคุณ แทนที่จะไปจ่ายค่าเช่าให้คนอื่นไปเรื่อยๆ ซึ่งก็ไม่ต่างจากเอาเงินไปทิ้งลงดั้ง อาขัดแนะนำให้คุณเป็นเจ้าของบ้าน การเป็นเจ้าของบ้านไม่ใช่แค่มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง แต่มันคือการสร้างมูลค่าส่วนของทุนให้กับตัวเองในระยะยาว มันคือการลงทุนในรากฐานของชีวิต และลดภาระค่าใช้จ่ายในบั้นปลายได้อย่างแท้จริง 6. วางแผนเพื่อความอุ่นใจในวันข้างหน้า คุณต้องวางแผนสำหรับอนาคต โดยเฉพาะช่วงบั้นปลายชีวิตที่รายได้อาจลดลง อาขัดแนะนำให้เก็บเงินไว้เพื่อสร้างความมั่นคงในวัยชรา รวมถึงการปกป้องครอบครัวจากโศกนาฏกรรมที่อาจเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด สำหรับยุคปัจจุบัน มันคือการวางแผนเกษียณอายุอย่างจริงจัง และมีประกันภัยที่เหมาะสม เพื่อป้องกันความเสี่ยงทางการเงิน ที่อาจทำลายทุกสิ่งที่คุณสร้างมา 7. เพิ่มพูนพลังการหาเงินของตัวเอง สุดท้ายแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่แค่การจัดการเงินที่มีอยู่ แต่คือการเพิ่มศักยภาพในการหาเงินของตัวคุณเอง อาขัดบอกว่ายิ่งคนเราได้รับปัญญามากเท่าไหร่ ก็ยิ่งหาเงินได้มากขึ้นเท่านั้น การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดในชีวิตของคุณ และที่สำคัญจงบดขยี้จิตวิญญาณของการผัดวันประกันพรุ่ง เพราะโอกาสจะเข้าข้างคนที่เตรียมพร้อม และลงมือทำอย่างกระตือรือร้นเท่านั้น จำไว้นะครับว่าการลงทุนในสมองคือการลงทุนที่ไม่มีวันขาดทุน ในตอนท้าย หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนให้เราเป็นเศรษฐี แต่สอนให้เราเป็นผู้สร้างอาณาจักรครับ เพราะการสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืน นั้นไม่ได้เริ่มต้นจากโชค แต่เริ่มต้นจากวินัยเล็ก ๆ ที่คุณสร้างขึ้นในทุกๆวัน และอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณเอง ก็ไม่ได้สร้างขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่มันเริ่มต้นจากก้อนอิฐก้อนแรกที่คุณวางในวันนี้ จากวินัยเล็กๆ ในการจ่ายให้ตัวเองก่อน จากนั้นทองคำก็จะเริ่มไหลมาสู่ถุงเงินของคุณอย่างไม่ขาดสาย จนสร้างเป็นอาณาจักรแห่งความมั่งคั่งที่คุณเป็นเจ้าของได้สำเร็จในที่สุด แล้วคุณล่ะครับ พร้อมที่จะวางก้อนอิฐก้อนแรกแล้วหรือยัง ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวในวันนี้ครับ ผมหวังว่าคุณจะได้รับแรงบันดาลใจ และถ้าพร้อมที่จะปลุกพลังของถุงเงินของคุณให้ตื่นขึ้น อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ถ้ารู้สึกว่าแมวตัวนี้พูดเข้าถึงหัวใจคุณ กดไลค์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพราะความมั่งคั่งที่แท้จริง เริ่มจาก Catitude ข้างใน